ปุ๊กลุกไม่อ่อนโยน อวดเอวบาง กล้ามท้องสวย ทำเอาหยุดมองไม่ได้เลย ปุ๊กลุกฝนทิพย์ปล่อยความแซ่บยืนโพสท่าอวดเอวบาง กล้ามท้องเซ็กซี่ทำเอาแฟนๆแห่เข้ามากดไลค์ให้รัวๆเป็นนางเอกสาวที่หุ่นแซ่บขึ้นทุกวันอีกคนสำหรับสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์ที่ดูแลสุขภาพและรูปร่างเป็นอย่างดี ตอนนี้สวยสะพรั่งและหุ่นแซ่บมากๆ ปล่อยออกมาแต่ละช็อตทำเอาทุกคนต้องตาโตกดไลค์ให้ปุ๊กลุกกันแบบรัวๆอย่างล่าสุดปุ๊กลุกก็ทำเอาสายตาจับจ้องที่เอวสวย แบบไม่อยากจะละสายตาอีกครั้ง โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพโพสท่าชิวๆกับเสื้อเอวลอยกางเกงเอวต่ำที่ทำให้ละสายตาไม่ได้ก็เป็นเพราะเอวบางที่มีกล้ามท้องของสาวปุ๊กลุกนั่นช่างดึงดูด ซึ่งเจ้าตัวก็ได้แคปชั่นว่าชอบคนผอมๆเชิญทางนู้น ชอบอุดมสมบูรณ์เชิญทางนี้ งานนี้ทั้งคนในวงการและแฟนๆแห่เข้ามาแจกหัวใจ และคอมเมนต์ชมหุ่นเอวบางสุด strong ของสาวปุ๊กลุกกันยกใหญ่ ขอขอบคุณภาพปุ๊กลุกฝนทิพย์ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ